<laughs> เติมบูธก่อน สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนของครูมน เนื่องจากว่าครูมนติดภารกิจหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ ดังนั้นจะไม่ได้เจอกัน ครูก็เลยจะไม่เสียเปล่า เด็กๆที่กดเข้ามาดูคลิปครูนะคะ ตั้งใจฟังดี เพราะว่าภายในคลิปนี้จะสอนให้จบหนึ่งเรื่องเลย นั่นก็คือเรื่องบทละครพูด เรื่องเห็นแก่ลูก เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก โดยพระองค์เองใช้พระนามแฝงว่าพระขันเพชร ตามตัวหนังสือที่ครูพิมพ์ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ โดยเรื่องนี้ เป็นบทละครสั้นๆ เล่นแบบบนเวทีจริงๆเลย ในสมัยรหกนะคะ แล้วก็หลังๆมาก็มีคนเอาไปเล่นบ้าง แต่ว่าเนื้อหาอาจจะไม่ไม่ทันสมัยอาจจะแบบคนดูไม่นิยม ก็เลยไม่ค่อยมีใครเล่นละครเวทีเรื่องนี้ แต่ละครพูดเรื่องนี้สั้นๆง่ายๆเข้าใจภายในตอนเดียว และในที่นี้เขียนว่าองค์เดียว องค์กอไก่กะลันนะคะ แปลว่ามีเพียงแค่ฉากเดียว ฉากนั้นก็คือฉากห้องหนังสือของบ้านพระยาภักดีนฤนาถ อ่ะ โดยบทละครพูดนะคะ เป็นบทละครตามชื่อเลย ก็พูดอย่างเดียว ไม่มีการเอื้อนเอ่ยร้อยกอง ไม่มีเต้น ไม่มีเพลงประกอบนะคะ เป็นแค่บทละครพูดโต้ตอบกัน เป็นบทสนทนาเลยนะคะ เข้าใจง่ายสั้นๆ องค์เดียว โดยที่พระองค์เองเนี่ยรหกเองเนี่ยค่ะ ได้ไปมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อที่เมืองนอกเนาะ ใช้คำง่ายๆแล้วกันนะคะ แล้วพอกลับมาก็เอาวัฒนธรรมการเล่นละครเวทีมาใช้ที่ประเทศไทยด้วย แต่จริงๆมีมาตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่สมัยรห้า แต่ว่าพระองค์เองเนี่ยทำให้มันเป็นโรงละคร เป็นคณะละคร มีหลายคณะมากจนกระทั่งปัจจุบันในสมัยของพระองค์เองอ่ะ มีคณะที่ดังจริงๆก็คือคณะศรีอยุธยา อันนี้คร่าวๆนะคะว่าลักษณะละครพูดก็คือบทละครพูดโต้ตอบกันอ่ะ พูดถึงเรื่องของเราดีกว่า บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกมีตัวละครสำคัญที่อยู่ในฉากเนี่ยสี่ตัว ตัวที่หนึ่งชื่อว่าบ้านอ่ะชื่อว่าพระยาภักดีนฤนาถ พระยาภักดีนฤนาถเนี่ยเป็นบุคคลที่ใจดีนะคะ มีสง่าราศีบ้านค่อนข้างมีฐานะเลยแหละนะคะ คนที่สองตัวละครเอกก็ชื่อว่านายล้ำ ชื่อว่านายล้ำนะคะ โดยนายล้ำเองเนี่ยก็เป็นเพื่อน เพื่อนของพระยาภักดีนฤนาถมาตั้งแต่เด็กๆ สองคนนี้แอบชอบผู้หญิงคนเดียวกัน ผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าแม่นวล แต่แม่นวลไม่มีในฉากบทละครนะ แต่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวถึง แม่นวลเนี่ยคือ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทั้งสองคนรัก แต่แม่นวลดันเลือกผู้ชายที่ชื่อว่านายล้ำ ไม่ได้เลือก ไม่ได้เลือกคนร่ำรวย ไม่ได้เลือกท่านพระยานะ แล้วก็แต่งงานกันจนเขาตั้งครรภ์แล้วก็มีลูกนั่นแหละค่ะ แต่ในช่วงระหว่างที่ตั้งครรภ์นายล้ำมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เริ่มขี้โกงเริ่มคดโกงในการรับราชการทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยได้ขึ้นยศแล้วนะเป็นทิพเดชะ เวลายศในข้าราชการสมัยก่อนเนาะมันจะมียศนะคะยศของเขาคือทิพเดชะเริ่มคดโกงเริ่มแอบทุจริตในวงราชการจนจับได้ทำให้ต้องติดคุกหลายสิบปี แล้วพอออกจากคุกมาเนี่ยก็สภาพซอมซ่อสภาพไม่ไม่น่าดูอะค่ะสภาพซอมซ่อหมายถึงสภาพแบบ คนไม่ได้ดูแลตัวเองอะคนติดคุกพอออกมาลูกเนี่ยคลอดแล้ว แม่นวลคลอดลูกแล้ว สองขวบ นายล้ำก็มีสิทธิ์ได้เห็นลูกอยู่นะแต่นายล้ำก็ติดเหล้าอ่ะคนเคยติดเหล้าพอออกจากคุกปุ๊บก็ไปทำเหมือนเดิม ไปทำเหมือนเดิมแถมยังในตอนนั้นอ่ะมันมีฝิ่นเรื่องฝิ่นฝอฝาสลิไม้เอกนอหนูฝิ่นเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งเป็นดอกฝิ่นก็ติดฝิ่นอีกแล้วไม่มาดูลูกไม่ดูเมียตัวเองเลยทำให้แม่นวลตัดสินใจที่จะเอาลูกสาวตัวเอง ลูกสาวนะคะตั้งชื่อว่าแม่ละออนี่ก็คือตัวละครที่สาม เมื่อกี้มีพญาภักดีนฤนาถนายล้ำแล้วก็แม่ละออแล้วนะที่จะอยู่ในฉาก แม่ละออตอนนั้นสองขวบเลย ตัดสินใจแล้วตัวเองอ่อนแอมากน่าจะเลี้ยงดูลูกไม่ไหวเลยพาไปที่บ้านพระยาภักดีนฤนาถพระยาภักดีนฤนาถก็เลยรับเลี้ยงไว้เป็นลูกบุญธรรม ตั้งใจจะดูแลให้เป็นอย่างดีนะคะอ่ะ ก็แม่นวลก็เสียชีวิตนะ เพราะด้วยสภาพร่างกายอ่อนแอมาก เขาอยู่ไม่ไหวแม่นวลเสียชีวิตทำให้แม่ละออได้ไปอยู่กับบ้านพญาภักดีนฤนาถตั้งแต่เด็กๆนายล้ำตอนนี้ เขาออกคุกเป็นว่าเล่นไม่สนใจลูกเมียไม่สนใจครอบครัวแล้วนะคะแต่ยังจำได้นะว่าตัวเองมีลูกสาวอ่ะเออส่วนตัวละครที่สี่ค่ะชื่อว่าอ้ายคำ อ้ายออ่างไม้โทสระอายอยักษ์อ้ายคำในที่นี้เป็นการเรียกคนรับใช้นะคะ คำเนี่ยเป็นชื่ออ้ายคำ บ้านพญาภักดีนฤนาถมีคนใช้ชื่อว่าอ้ายคำนิสัยของเขาคนซื่อตรงซื่อสัตย์แล้วก็จงรักภักดีกับเจ้านายมากๆคราวนี้ครูจะเล่าถึงเรื่องย่อละ เรื่องย่อของเขาที่เป็นบทละครพูดเลยนะและดูครูจะพาพวกเราดูตัวบทละครบางส่วนที่ ที่น่าสนใจนะคะ เริ่มเรื่องมาเนี่ยเปิดฉากปุ๊บ ในตัวบทมันน่าเปลี่ยนนะเพราะว่าฟิลเตอร์ไม่เหมือนกันอย่างน้อยครูก็ใส่ฟิลเตอร์นะเพื่อเพื่อจะไม่ตกใจครูเนาะเออตั้งใจฟังนะคะถ้าใครฟังไม่จบคลิปนะ เธอจะไม่รู้ว่าคำถามของครูคืออะไรนี้ยาดมนะจ๊ะ อยากได้พิกัดบอกนะจ๊ะ <laughs> เริ่ม ฉากที่ครูยกมาให้ดูนะคะทุกคนดูในฉากนะมันก็จะบรรยายมาเลยนี่คือหน้าแรกในหนังสือเรียนที่อยู่บนโต๊ะครูไปดูได้ฉากห้องหนังสือบรรยายว่ามันเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีบทสนทนาระหว่างตัวละครอย่างหน้าเนี้ยเปิดมาม่านเขาบอกว่านายล้ำเข้ามาทางประตูนายล้ำเนี่ยเป็นคนอายุราวสี่สิบหน้าตาแก่ แต่หน้าตาแก่นะ ผมงอกหน้าย่นมาก แลจมูกออกแดงๆเห็นได้ว่าเป็นคนกินเหล้าจัดแต่งกายค่อนข้างจะปอนปอนคำว่าปอนปอนในที่เนี้ย แปลว่าอะไรคำถามที่หนึ่ง เขียนใส่สมุดนะจ๊ะ ตอบนะจ๊ะ ปอนปอนแปลว่าอะไรในในหน้าหนึ่งนะคะ แต่ยังเห็นได้ว่าเคยเป็นผู้ดีมาครั้งหนึ่งแล้ว อ่านายล้ำบอก ก็แล้วเจ้าคุณเมื่อไหร่จะกลับ เป็นการถามนายไอ้คำ ไอ้คำตอบ เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยเคยกลับจากออฟฟิศราวบ่ายห้าโมงเย็นทุกวัน ออฟฟิศเป็นคำทับศัพท์ รอหกไปเรียนเมืองนอกใช้คำออฟฟิศไม่พูดว่าบริษัท ออฟฟิศเขียนอย่างนี้นะ ดูนะ ดูดีๆนะ ถ้างั้นฉันคอยอยู่ที่นี่ก็ได้ ไอ้คำก็นั่งลง ครับ อ่าไม่ไปไหนนะ แล้วนายลำก็มองไอ้คำแล้วก็บอกว่าแกไม่ต้องนั่งคอยอยู่ตรงนี้หรอก มีธุระไปทำหรอก ไปทำเลย ไม่ต้องมานั่งหรอก ไอ้คำตอบสั้นๆว่า ครับ เฮ้ย แกจะคอยอะไรอีกล่ะ คือเหมือนแบบ ไอ้คำไม่ไว้ใจอ่ะ นักเรียนนึกออกใช่ไหมว่าเขาไม่ไว้ใจในการมาของนายล้ำ จะไล่แค่ไหนก็ไม่ไป หน้าต่อมาค่ะ ก็ยังไม่ไปอยู่ดี ถ้าจะคอยน่ะไม่จำเป็นไปเลยแกจะไปไหนก็ไป ครับ แล้วก็นั่งนิ่งๆ นายล้ำก็เลยหัวเราะขึ้นมา ฮ่าฮ่าฮ่าแกเห็นท่าทางฉันไม่ได้การกระมัง แต่ที่จริงฉันน่ะเป็นผู้ดีเหมือนกัน มีตระกูลไม่ต่ำไม่เลวไปกว่าเจ้าคุณภักดีเลย เออครับ แต่เหมือนออกไม่เชื่อ เห็นไหมในวงเล็บ คนเล่นละครก็จะต้องเล่นตามบทแบบไม่เชื่อ เฮ้ย แกไม่เชื่อ ที่จริงแกไม่น่าเชื่อหรอก รูปร่างฉันมันโทรมเต็มทีเครื่องแต่งตัวหรือก็ปอนเต็มทีอย่างนี้ แต่ฉันสาบานได้เลยว่าฉันจะไม่แตะต้องสิ่งของของท่านเจ้าคุณเลย เข้าใจไหม ครับ นะคะ ก็จากหน้านี้ทำให้เห็นเลยว่าไอ้คำเป็นคนซื่อสัตย์กับเจ้านายมากๆ ตรงบรรทัดสุดท้ายของหน้านี้ค่ะ พระยาภักดีเดินเข้ามาแล้ว และได้ยินเสียงดังเนาะ พระยาภักดีเข้ามาทางบ้าน แล้วก็เลยยังงงๆอยู่ว่านี่คือใคร ไอ้คำก็เลยพูดขึ้นว่ารับประทานโทษขอรับ แล้ววงเล็บบอกว่าบุ้ยปากไปทางนายล้ำนักเรียนลองทำหน้าบุ้ยปากไปตามครูซิ รับประทานโทษขอรับ แบบเนี้ย น่าจะแบบชี้ให้บอกอย่างเงี้ยค่ะคำว่ารับประทานโทษขอรับในสมัยก่อนนะแปลว่าขอโทษครับ เขาจะไม่พูดขอโทษ แต่เป็นการแบบขานนามให้กับเจ้านายแบบเออสักครู่นะคะ excuse me ประมาณนั้นอะรับประทานโทษขอรับบุยปากไปทางนายล้ำนะ และไอ้พญาภักดีทำไงต่อก็มองมองว่าแบบนี่คือใคร มองดูแล้วก็ในบทบอกฉันไม่สู้แน่ใจ ดูเหมือนจะจำได้คลับคล้ายคลับคลา ก็อย่างนั้นสิครับ ใต้เท้ามีบุญขึ้นแล้วจะมาจำคนเช่นผมยังไงได้ เรียกเจ้านายว่าใต้เท้านะ คือนายล้ำมาเรียกพญาภักดีว่าใต้เท้า อืม พิษพิษไปก็ออกจำได้ นายล้ำใช่ไหม พิษพิษตัวนี้ค่ะ พอพานสลิซอซาลาเนี่ยแปลว่าพิษตั้งใจดู ขอรับนายล้ำทิพเดชะอ๋องั้นนั่งเสียก่อนสิ หน้าถัดมา ก็จริงๆมันไม่ได้ไม่มันมันมันต่อกันกว่านี้นะคะ แต่ครูตัดมาแค่บางบทที่น่าสนใจให้พวกเราดูเป็นตัวอย่าง พวกเราไปอ่านเต็มๆได้ในหนังสือเรียนวรรณคดีวรรณกรรมนะคะ พระยาภักดีถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปทำอะไรมาอีกไหมนอกจากเข้าออกคุกเนี่ยนายล้ำก็บอกว่าไปค้าอยู่กับเจ๊กจีน อ่าพระยาภักดีถามว่าค้าอะไร ตอบสั้นๆเลยว่าฝิ่น นั่นก็คือยาเสพติดเนาะเอิมกำไรดีไหมล่ะพญาภักดีถามนายล้ำก็ตอบไปตรงๆเลยว่าชิปหายหมดตัว ก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไงรอหกเนี่ยแทรกความไม่ดีของสิ่งที่มันเป็นอบายมุขใส่เข้าไปเลยของผิดกฎหมายยาเสพติดมันไม่ดีอยู่แล้วใครทำก็ชิบหายหมดตัว ทำยังไงล่ะก็เขาจับได้นะสิเคราะห์ดีที่ไม่ติดคุกเข้าไปด้วย อ่าผมรอดตัวเพราะผมมีหมอความที่ดีหมอความแปลว่าทนายความสมัยก่อนเนาะก็แก้ต่างให้ แล้วติดตารางอยู่พิษณุโลกด้วยอันนี้ก็ว่ากันไปตรงบรรทัดสุดท้ายของหน้าที่สามเนี่ยค่ะบอกว่า ระหายน้ำ ระหายมาจากคำว่ากระหายที่แปลว่าหิวน้ำระหายน้ำพิลึกแฮะ อยากกินน้ำเนาะการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะพญาภักดีเลยเรียกไอ้คำ ในหน้าถัดมาบอกว่าไปหาโซดามา ถ้วยเถอะ อ่าแต่ก่อนเรียกถ้วยแสดงว่าโซดาเนี่ยเป็นทับศัพท์เป็นเครื่องดื่มซ่าๆตั้งแต่สมัยก่อนละ โซดาเปล่าหรือครับนายล้ำถามจะเอาครีมโซดาหรือน้ำแดงล่ะ คำถามข้อสอง ทุกคนนะเคยได้ยินมาแล้วแหละว่าน้ำแดงโซดาเป็นยังไงถ้างั้นคุณมนขอถามว่าครีมโซดาคือน้ำโซดาแบบใด คำถามข้อที่สองตอบในสมุดนะ นายล้ำก็เลยบอกว่าน้ำเหลืองๆไม่มีหรอกครับมันค่อยชื่นอกชื่นใจหน่อยน้ำเหลืองๆในที่นี้คือแอลกอฮอล์ถูกไหมไม่มีถึงจะมีฉันก็ไม่ให้กินเวลาร้อนๆอย่างนี้หรอก และไอ้คำก็ยกน้ำโซดามาวางบนโต๊ะแล้วก็กลับออกไปนายล้ำยกดื่มตามตามบทเลยนะ ก็คุยกันไปคุยกันมาจนกระทั่งนายล้ำถามว่าได้ยินว่าลูกสาวอ่ะโตแล้วเป็นสาวใหญ่ใช่แล้วหรือไม่ครับ ท่านพญาภักดีได้ยินคำนี้ก็รู้สึกอุ๊ยรู้ได้ยังไงอ่ะ อ่ะ นายล้ำบอกว่าผมไม่ได้เห็นหล่อนตั้งแต่หล่อนอายุได้สองปีเศษเท่านั้นผมก็อยากจะดูว่าหล่อนเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ท่านพญาภักดีก็เลยเอารูปแม่ละออที่ฉายเมื่อเร็วๆนี้เอามาให้ฉายแปลว่าถ่ายรูปคำสมัยก่อนเรียกว่าฉายภาพถ่ายภาพนะคะ นายล้ำก็รับรูปแล้วก็ไปดู เหมือนแม่จังเลยเหมือนแม่จริงขอรับผมได้ทราบข่าวว่าจะแต่งงานกับนายทองคำลูกเจ้าคุณรณชิตใช่หรือไม่ พญาภักดีก็ตอบว่าอืมอย่างนั้นแหละ จะแต่งเมื่อไหร่ครับ เร็วๆนี้แหละ ถ้ากำหนดวันเมื่อไหร่ใต้เท้าโปรดบอกให้ผมทราบด้วยนะครับ พญาภักดีบอกว่าจำเป็นด้วยหรือ นายล้ำก็ผมจะได้มาช่วยงานไง อะไรแกจะมาด้วยหรือตริตรองเสียให้ตลอดหน่อยเถอะ นายล้ำบอกผมเห็นควรตัวผมจะมารดน้ำด้วยนะครับรดน้ำแต่งงานเนี่ย นี่แกเอาอะไรมานึกท่านพญาถาม นักเรียนคิดว่าทำไมพญาภักดีดูแบบงงๆว่าเอ้ย ถามหาลูก จะมารดน้ำงานแต่งลูกเพื่ออะไร พญาภักดีเลยตอบไปว่าดูเกินเวลาเสียแล้วแม่ละออจะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว ผมไม่เห็นว่ามันจะเกินเวลาเลย แกคิดจะทำอะไร ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องมาใกล้ชิดลูกสาวผม เพื่อจะได้ช่วยเหลือเจือจานในธุระต่างๆตามเวลาอันสมควร พญาภักดีเลยบอกว่าฉันบอกแล้วว่าเขาจะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว ก็ทราบ เมื่อยังอยู่ในบ้านเจ้าคุณผมก็วางใจได้ นี่จะแยกไปอยู่มีเหย้ามีเรือนของตัวเองแล้ว ผมจำเป็นต้องไปอยู่กับเขา อ่าจะได้มีกำลังแก่เขาบ้าง นักเรียนคิดว่ามาถึงตรงเนี้ยเขาอยากจะ ไปดูแลลูกจริงๆไหม คนแบบนายล้ำอ่ะไม่จริงนะลูก อ่านต่อนะ เอ๊ะ แกเนี่ยจะเป็นบ้าเสียแล้วกระมังนายล้ำตอบทำไม แกจะคิดไปอยู่กับลูกสาวอย่างนั้นเหรอ ทำไมครับ ก็ผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยผมน่ะเขาก็มั่งมีพออยู่ไม่ใช่หรือ เขาจะเลี้ยงผมผมไว้อีกสักคน ไม่ได้เทียวหรือ พญาภักดีโกรธแล้วก็ตะโกนไปเลยว่าแกจะไปเป็นเจ้าบุญนายบุญคุณอะไรเขา เขาจะได้เลี้ยงแก ก็ผมเป็นพ่อแม่ละออดูก็มีบุญคุณแล้ว เอ๊ะ นี่แกจะขยายขึ้นว่าแกเป็นพ่อแม่พ่อของแม่ละอออย่างนั้นหรือ คำถามที่สาม ขยายในที่นี้แปลว่าอะไรคะ แกจะขยายขึ้นว่าแกเป็นพ่อแม่ละอออย่างนั้นหรือ นี่คือคำถามที่สามแล้วนะมีสามข้อแล้วนะใครไม่ดูทำงานไม่ได้เด้อ มาต่อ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  <laughs> เมื่อกี้นะคะคุณมนถามคำถามที่สามไปแล้วเนาะใครไม่ทันกลับไปดูนะย้อนเองนะต่อมาเมื่อกี้น่ะพระยาภักดีบอกว่าแกจะขยายขึ้นว่าแกเป็นพ่อของแม่ละอออย่างนั้นหรือนายล้ำก็เลยตอบกลับไปเลยนะคะว่าเจ้าคุณ ผมจะต้องพูดตามตรงผมนำหมดทางหากินแล้ว ไม่แลเห็นทางอื่นนอกจากที่จะอาศัยลูกสาวให้เขาเลี้ยงนี่เปิดเผยแล้วนะอ๋อนี่นะแกต้องการเงินอย่างนั้นหรือก็แน่ล่ะไม่มีเงินก็อดตายเท่านั้นเอง ธรรมยาพอดีก็บอกว่าก็จะพูดกันเสียตรงๆเท่านี้แล้วกันเอาเถอะฉันจะให้แกเดี๋ยวนี้เท่าไหร่ถึงจะพอเอาไปสิบชั่งก่อนพอไหม อ่ะ สิบชั่ง ชั่งเนี่ยเป็นสกุลเงินในสมัยก่อน คำถามข้อที่สี่ หนึ่งชั่งเท่ากับเท่าไหร่ สิบชั่งเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเออหนึ่งชั่งมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ และนายรามตอบว่าไม่รับประทาน ไม่รับประทานในที่นี้แปลว่าไม่ได้กินเงินนะแต่ว่าไม่เอามันเป็นคำสมัยก่อนไม่รับประทาน ยี่สิบชั่งไม่รับประทาน ห้าสิบชั่ง พุทโธเจ้าคุณแต่ที่ผมชิบหายในเรื่องค้าฝิ่นก็เกือบร้อยชั่งเข้าไปแล้ว เอา ร้อยชั่งก็เอาโอ้โหทุ่มมากท่านพญาภักดีนะคะผมไม่อยากให้เจ้าคุณชิบหายหรอก ช่างฉันเถอะขอแต่แกรับเงินร้อยชั่งแล้วก็ไปเสียให้พ้น แล้วถ้าผมหมดผมจะไปเอาเงินที่ไหนอีกล่ะผมไม่ได้โง่นะเจ้าคุณถ้าให้ผมไปอยู่เสียกับลูกสาวผมเงินก็จะไม่เสียมาก นักเรียนเห็นหรือยังว่าธาตุแท้ของคนแบบนายล้ำเป็นยังไงเห็นแก่เงินไม่ได้เห็นแก่ลูกจ้าเห็นแก่ตัวด้วยแต่ท่านพญาภักดีนฤนาถจากที่ครูเล่ามาเด็กๆเห็นไหมว่าเขาอยากให้ลูกเขามีความสุข เขาอยากให้ลูกเขาได้ดิบได้ดีไม่อยากให้มาจมปลักกับถ้ารู้ว่าเป็นพ่อแท้ๆคนเนี้ยโผล่มาจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมอ่ะหน้าต่อมา ฉันเห็นสมควรแล้วฉันจึงได้ประสงค์ที่จะทำแม่ละออเนี่ยดีเกินที่จะเป็นลูกคนเช่นแกยังไงต้องการเงินเท่าไหร่ว่ามาแล้วก็ลุกขึ้นจ้องเลยนะตอนแรกนั่งคุยกันลุกขึ้นจ้องนายล้ำเลย ฉันไม่ยอมให้แกพบจะเอาเงินเท่าไหร่ผมไม่เอาเงินของคุณขึ้นเสียงใส่กันถ้าอย่างนั้นก็ไปพ้นบ้านฉันไป ผมไม่ไปจะทำไม นักเรียนคนกวนนะรู้สึกว่ากวนไหม นี่แน่แกจะมาทำอวดดีกับฉันนะไป ตรงเนี้ยน่าหมั่นไส้มากเพราะบทบรรยายว่าผมไม่ไปแล้วก็นั่งไขว่ห้างกระดิกขาจินตนาการเองนะคะว่ากวนขนาดไหนนะ อย่าให้ทำเกิดเคืองมากขึ้นหน่อยเลยประเดี๋ยวฉันจะเหนี่ยวใจไว้ไม่อยู่คืออดใจไม่ไหวอาจจะลงไม้ลงมือคุณจะทำไมผม ฉันไม่อยากทำอะไรแกแต่ถ้าแกไม่ไปแล้วก็จะเป็นอะไรจะทำไหมแหมทำเก่งจริงนะเจ้าคุณแก่แล้วนะครับจะประพฤติเป็นเด็กไปได้ดูคำพูดสิ จริงฉันแก่จริงแต่ขอให้เข้าใจว่าแกสู้ฉันไม่ได้นะฉันได้เปรียบแกมากฉันกำลังยังมีพอตัวแต่แกน่ะมันอ่อนเสียแล้วด้วยฤทธิ์เหล้ามันเข้าไปฆ่าแกแล้วนะ เนี่ยเขาเถียงกันไปเถียงกันมาจนกระทั่งอ้ายคำวิ่งเข้ามาในฉากนี้แล้วบอกว่าใต้เท้าขอรับคุณละออขึ้นกระไดมานี่แล้วคุณละออก็คือลูกสาวใช่ไหมพญาภักดีก็เลยรีบเอาแส้ไม้ที่กำลังจะตีอ่ะเก็บไว้ที่เดิม แล้วนายลำก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าเคราะห์ดีจริงตกรกสิไม่ได้พูดว่าตกนรกนะ ตกรกสิคือสบถคำขึ้นมาแปลว่าตกนรก แม่ละออเข้ามาทางขวามือแม่ละอออายุประมาณสิบเจ็ดปีแต่งกายอย่างไปเที่ยวนอกบ้านเพิ่งกลับมา แหมคุณพ่ออะไรวันนี้กลับมาบ้านวันจริงฉันหมายจะกลับมาให้ทันคุณพ่อกลับทีเดียวนี่ทำเสียงเองเลยกลับบ้านวันจริงก็คือกลับมาแต่วันอะแบบไม่ได้กลับดึกอะไรอย่างเงี้ยพญาภักดีแล้วยิ้มแล้วก็บอกว่าพ่อได้เลิกงานเร็วหน่อยก็เลยกลับมา แล้วแม่ลอก็หันไปดูนายลำและหันไปพูดกับพระยาว่านั่นใครคะ พระยาภักดีตอบว่าคนเข้ามาหาพ่อ แล้วนายลำก็ตอบออกไปเลยนะอัตโนมัติว่าฉันเป็นเกลอเก่าของท่านเจ้าคุณ ท่านนับถือฉันเหมือนน้องยังไงขอรับ อ่า พญาภักดีก็งงๆแล้วก็พยักหน้าเมื่อกี้ยังอยากได้เงินอยู่เลยเกลอเก่าแปลว่าเพื่อนเก่านะคะ อ๋อแล้วแม่ละออก็นั่งลงไหว้ด้วยความมารยาทดี ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ต้องนับถือคุณอาเหมือนอาดิฉันเหมือนกันทำไมดิฉันไม่รู้จักคุณอาเลยแม่ละออก็พูดแบบนี้นั่งลงแล้วก็พูดนะจินตนาการนะนั่งแล้วก็พูดนะจ๊ะ ฉันอยู่หัวเมืองหัวเมืองแปลว่าต่างจังหวัดเพิ่งเข้ามาแต่ฉันเคยเห็นหล่อนแล้วแหละ เมื่อไหร่คะดิฉันจำไม่ได้ดิฉันเป็นคนที่จำคนแน่นักนะ แล้วนายลำก็ยิ้มหล่อนเห็นจะจำฉันไม่ได้เมื่อฉันได้เห็นหล่อนครั้งก่อนน่ะหล่อนอายุได้สองปีเศษเท่านั้น แม้ ถ้าอย่างนั้นคุณคงรู้จักคุณแม่ของดิฉันละสิคะ แล้วนายลำก็มองตาพระยาภักดีแล้วก็เสียงแบบเครือๆสั่นๆเหมือนคนจะร้องไห้ว่า ฉันรู้จักคุณแม่หล่อนดี แล้วแม่ละออก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นยิ่งฉันยิ่งดีใจมากที่ได้พบคุณ ก็คุณพ่อดิฉันที่ตายไปล่ะคะ อ่าแม่ละออเข้าใจว่าพ่อแท้ๆที่ตายไปนะ รู้จักไหมนายลำก็พยักหน้าถ้าอย่างนั้นคุณอาก็ต้องรู้จักกว่าดิฉันดิฉันไม่รู้จักเลยเคยเห็นแต่ในรูปที่ห้องของคุณแม่รูปร่างสูงสูงหน้าอกกว้างดิฉันช่างชอบหน้าเสียจริง หน้าตาเป็นคนซื่อใจคอกว้างขวางถ้าใครบอกดิฉันว่าเป็นคนไม่ดี อ่าดิฉันเนี่ยไม่ยอมเชื่อเป็นอันขาดทีเดียวแต่ท่านก็เป็นคนดีจริงๆอย่างที่ดิฉันนึกเอาเดาในใจ คุณพ่อนี่ก็บอกดิฉันอย่างนั้นจริงไหมคะคุณพ่อพญาภักดีพยักหน้าแล้วได้เห็นไหมเขาเขาเชื่อมาโดยตลอดว่าพ่อแท้ๆของเขาอ่ะ เป็นคนดีดูจากแค่ดูจากรูปสมัยหนุ่มๆนะแล้วก็ความพยาภักดีนฤนาถน่ะก็โกหกไปเลยว่าแบบตายไม่อยากให้ลูกรับรู้ว่าพ่อเป็นคนไม่ดีแล้วแล้วก็ไม่ได้บอกเลยนะว่าตัวเองเป็นพ่อแท้บอกเสมอว่าฉันเป็นพ่อบุญธรรมปลูกฝังได้ดีมากๆทำให้ตอนนี้นายลำเริ่มมีความคิดกำลังจะเปลี่ยนใจแล้วเพราะลูกชมมาโดยตลอด เลยถามกลับไปว่าถ้าใครบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนที่ตายน่ะเป็นคนไม่ดีละหล่อนไม่ยอมเชื่อจริงๆหรอ ดิฉันจะเชื่อได้ยังไงคะดูในรูปก็เห็นว่าเป็นคนดี เออแล้วคุณพ่อบอกหรือยังคะเรื่องดิฉันจะแต่งงานบอกแล้วฉันยินดีด้วย คุณอามารดน้ำดิฉันนะคะ เออฉันเอออึกอักฉันต้องรีบกลับหัวเมืองน่ะ โธ่คุณอาจะอยู่รดน้ำกับดิฉันไม่ได้เลยเหรอ ฉันขอติตองดูก่อนแต่ยังไงฉันก็ขออวยพรให้หล่อนมีความสุขนะแล้วแม่ละออก็ไหว้ ดิฉันขอรับพรล่วงหน้าไว้ก่อนคุณพ่อคะช่วยพูดจาชวนคุณอาให้อยู่รดน้ำหน่อยนะคะแต่หนูจะเข้าไปในเรือนเสียทีค่ะคุณพ่อกับคุณอาคงอยากคุยกันอย่างผู้ชายผู้ชายสนุกกว่าแม่ละออเป็นเด็กมีมารยาทเห็นไหมไม่อยากขัดจังหวะของการคุยกันของแขกก็เลยออกไป แล้วในลำก็นิ่งหลังจากที่แม่ละออออกไปแล้วก็น้ำเสียงเหมือนคนจะร้องไห้นะคะแล้วก็ตอบว่า เจ้าคุณขอรับใต้เท้าพูดถูกเด็กคนนี้ดีเกินที่จะเป็นลูกผมผมมันเลวทรามเกินที่จะเป็นพ่อเขา ผมรู้สึกความจริงเดี๋ยวนี้เองเพียงแค่คำพูดของลูกสาวและพฤติกรรมที่ดูดีแล้วพญาภักดีก็ตบบ่านายล้ำนายล้ำเลยตอบกลับไปประโยคนี้สำคัญมากจำนะ หล่อนได้เขียนรูปพ่อของหล่อนขึ้นไว้ในใจเป็นคนดีไม่มีที่ติผมไม่ต้องการจะลบรูปนั้นเสียเลย หลังจากนั้นก็ถอดแหวนออกมาจากนิ้วนี่นะครับแหวนเนี้ยเป็นของแม่นวลผมติดตัวไปได้แค่สิ่งเดียวนี่แหละเจ้าคุณได้โปรดเมตตาผมสักทีพอถึงวันแต่งงานแม่ละออนเจ้าคุณได้โปรดให้แหวนนี้แก่เขาบอกว่าเป็นของรับไหว้ของผมส่งมาแทนตัว แล้วพญาภักดีก็รับแหวนนะคะแล้วก็ ตบบ่า ผมขออะไรอีกอย่างได้ไหมท่านเจ้าคุณนายล้ำขออย่าได้บอกความจริงแก่แม่ละออเลยให้เขาคงนับถือรูปผมอันเก่านั้นว่าเป็นพ่อเขาและให้นับถือตัวผมเป็นเหมือนอา เอาเถอะฉันจะทำตามแกประสงค์ ขอรับ ผมจะตั้งใจทำงานหากินในทางชอบธรรมและ ถ้าผมคิดโยกโย้ไปทางอื่นขอให้ผมแคล้วอาญาจากอาญาจากอาญาแผ่นดินนะลูกกฎหมายแผ่นดินนะคะเอออะตั้งใจไว้นะสุดท้ายนายลำก็ผมบอกว่าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านเลยแล้วก็ จะแบบขอบคุณมากแบบที่ท่านดูแลลูกสาวไว้อย่างเป็นอย่างดีแล้วก็เช็ดน้ำตานะคะแล้วพญาภักดีก็บอกว่าเดี๋ยวจะดูแลให้ แล้วนายล้ำก่อนลาไปอ่ะก็ก็ลากราบลาแต่ท่านพญาภักดีเอาเงินให้นะคะเด็กๆเอาเงินให้นายล้ำแล้วนายล้ำไม่อยากรับแล้วตอนนั้นแต่ว่าเจ้าหน้าคุณบังคับให้รับเงินไปเพื่อไปตั้งตัวทำมาหากินแล้วก็ไปหยิบกรอบรูปของแม่ละออเอามาให้นายล้ำแล้วนายล้ำก็มองดูรูปแม่ละออแล้วก็น้ำตาไหลหลังจากนั้นก็เดินออกไป ยืนพิงกรอบหน้าต่าง อ่าแบบอยู่ตรงหน้าต่างบ้านของเขาอะค่ะพญาภักดีก็ยืนมองแล้วนายล้ำก็เดินจากไปค่อยๆเดินจากไปแล้วก็ปิดม่านจบ จบในที่นี้คือจบละครเวทีนะคะบทพูดละครพูดมันมีแค่องค์เดียวที่เป็นคำถามเนาะเด็กๆจำได้ใช่ไหมว่าครูถามไปแล้วกี่ข้อตอบให้ถูกนะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์เรื่องอื่นๆคติสอนใจกันนะคะ อ่ามาถึงช่วงการวิเคราะห์นะคะคติสอนที่ได้จากเรื่องนะคติที่ได้จากเรื่องเลยอันแรกทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเห็นจากผลที่นายล้ำโดนตั้งแต่ค้าฝิ่นทุจริตในข้าราชการแล้วก็ต้องรับกรรมนะส่วนคนทำดีก็ได้ดีต่อไปความรักของพ่อที่แท้จริงคือการเสียสละ ทั้งพ่อบุญธรรมแล้วก็พ่อแท้ๆพ่อบุญธรรมเนี่ยเสียสละเลยนะตั้งแต่ตอนที่อ่าเลี้ยงดูด้วยเงินทองเลี้ยงดูแบบอย่างดีส่วนพ่อแท้ๆนายล้ำก็มาเสียสละตอนท้ายก็ยังดีนะที่ได้แสดงออกตอนท้ายข้อสามที่ครูให้มาคือความรักบริสุทธิ์ไม่จำกัดแค่สายเลือดเดียวกัน หนูสังเกตไหมว่าพญาภักดีคอยปกป้องแม่ละออมากๆไม่อยากให้นายล้ำ ได้บอกความจริงอะ คือเขาอยากให้ลูกเขามีความสุขถ้าสมมุติว่านายล้ำบอกไปว่านี่คือพ่อแท้ๆแม่ละอออาจจะเป็นหมาหัวเน่าในสังคมก็ได้ในนี้มีคำว่าหมาหัวเน่านะในตัวบทเธอลองเปิดอ่านดูเพราะว่าพญาภักดีไม่อยากให้แม่ละออโดนใครๆเขารังเกียจ นะคะความหวังดีและอันสุดท้ายเลยฝากไว้สำหรับเด็กๆทุกคนไม่ควรหลงผิดอยู่ในอบายมุขอบายมุขในที่นี้มีทุกมีหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าสารเสพติดหรือว่า การเล่นพนันออนไลน์เห็นนะเดี๋ยวหลงผิดนะเพราะฉะนั้นนี่คือสี่ข้อที่ครู สรุปมาให้นะคะจากตัวบทละครพูดเรื่องนี้ คำถามข้อสุดท้ายคำถามที่ห้า คำถามที่ห้าของครูคือ เมื่อกี้มีสี่คำถามแล้วไปทวนเอาเองนะถามว่าอะไรอะคำถามที่ห้านะคะให้นักเรียนนะไปดูในตัวบทสนทนาที่อยู่ในคลิปนี้เอาแค่บทสนทนาที่อยู่ในคลิปนี้ที่ครูแคปแคปแล้วครูพูดให้ฟังอะค่ะให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งคำที่ครูยังไม่ได้ถาม หนึ่งคำที่ครูยังไม่ได้ถามว่ามันแปลว่าอะไร ครูอาจจะบอกความหมายไปแล้วก็ได้นะ ฉะนั้นเลือกมาหนึ่งคำจากบทสนทนานี้ แล้วก็บอกครูซิว่ามันหมายความว่าอย่างไร ที่เธอเลือกมานะคะ ไปดูเองนะถามอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายนะคะ สองชิ้นงานโดยให้เรียนทำเนี่ย ทั้งทั้งสัปดาห์เลยที่ครูไม่อยู่ ให้นักเรียนเปิดดูแล้วนักเรียนก็ดูงานที่ครูจะทิ้งไว้ให้นะ งานชิ้นที่หนึ่งก็คือถามไปแล้ว ตอบคำถามที่ถามในคลิปห้าคำถามลงสมุด อันนี้คือชิ้นที่หนึ่ง งานชิ้นที่สองคือให้ประเมินคุณค่าของตัวละครลงสมุดตัวเอง เลือกมาหนึ่งตัวละครนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างการประเมินคุณค่าตัวละครครูจะส่งในกลุ่มแชทห้องแต่ละห้องให้ดูนะคะ สมมติว่าครูมนเนี่ยเลือกตัวละครเป็นไอ้คำอ่ะสมมติครูมนเลือกไอ้คำตัวประกอบสุดๆแต่มีบทบาทนะ หนูก็อาจจะประเมินว่าลักษณะเขาเป็นอย่างไร ดูแล้วเป็นยังไงลักษณะภายนอกลักษณะภายในคิดอะไรอยู่ ตัวอย่างคำพูดเนี่ยแสดงให้ออกถึงว่าอะไร แล้วเขาเนี่ยให้ข้อคิดคุณค่ากับการดำเนินชีวิตเราอย่างไร เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูครูว่าทุกคนนะมีตัวละครในใจแล้วล่ะ เราเห็นแล้วแหละว่าในสี่ตัวละครนี้ที่เล่นบนเวทีเนี่ย ทุกตัวมีความสำคัญหมด เพราะมันเป็นละครเวทีมันต้องพูดคุยสนทนากันตั้งแต่เริ่ม เปิดเรื่องโดยที่นายล้ำมาเจอกับไอ้คำ อันที่สองนายล้ำต้องการจะเข้าไปอยู่ในชีวิตของลูกสาวให้ลูกสาวดูแล แต่ว่าพญาภักดีนฤนาถเนี่ยไม่อยากให้มาอยู่ เพราะไม่อยากให้ลูกไม่มีความสุข ไม่อยากให้ลูกเป็นหมาหัวเน่า เลยขัดขวางทุกอย่าง จะเอาเงินให้เสนอข้อต่างๆ จนกระทั่งนายล้ำได้เจอกับแม่ละออตัวจริง ได้เห็นกิริยามารยาท ได้เห็นคุณงามความดี ได้เห็นการมีพ่อในใจที่เป็นคนดีไม่มีที่ติ ซึ่งต่างจากปัจจุบัน ต่างจากความเป็นจริง ทำให้พลิกเลยคดีพลิก จากที่เห็นแก่ตัวกลายเป็นเห็นแก่ลูก นี่คือจบเรื่องนะคะ เขาตั้งชื่อเรื่องได้เหมาะมาก เห็นแก่ลูกนะคะ แล้วก็ผูกเรื่องได้ดีจากความเห็นแก่ตัวผันมาเป็นเห็นแก่ลูกเพราะสิ่งที่ลูกได้พูดมา วันนี้ไปแล้วยาวหน่อยแต่ว่าตั้งใจฟังแล้วก็ครูจะไม่ทวนอีกนะ พอครูกลับมาจากราชการสอบเก็บคะแนนนะจ๊ะ แล้วงานที่สั่งก็คือส่งวันที่สี่สิงหาคมนะ ไม่ให้ส่งในคาบ ไม่ให้ส่งบนโต๊ะเพราะเดี๋ยวมันหายไป เก็บไว้ตอนครูมาแล้วส่งวันที่สี่นะคะ แล้วเจอกันขอบคุณเด็กๆมากที่เข้ามารับชม แล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูได้ หรือถ้าวันถึงวันอยู่ในห้องเรียนนักเรียนสามารถไปเอาหนังสือบนโต๊ะครูมานั่งอ่านดูตัวบทละครได้นะ วันนี้ไปแล้วมีอะไรสงสัยทักมาถามได้นะคะ บ๊ายบาย อันนี้ยาดมนะ เดี๋ยวเอามามาปักตะกร้านะ มันหอมอ่ะ มันกลิ่นแอปเปิ้ล ชื่นใจ บ๊ายบาย